คันนี้ยังอยู่นะครับผม
ไป400
10 ล้อ
ถ้าชนอุปกรณ์มันหาเรื่องอะไร
โอ้8 ล้อ เบิ่มเลยครับ1.4 ล้าน พร้อมเฮ มาลูกพี่นิสสัน
ไอ้โรงตะปูเวียกลาง
ฟรอนเทีย
โย
โอ้นะฮะรถเฮครับพี่น้อง
ครับน้อยครับ
ได้มาจากสระแก้วป่ะคันนี้
ครับมาจากโคกสูงสวัสดีครับผมโคกสูง อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก่อนถึงอารัน
เครื่องโดยรวมเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้เครื่องดีเครื่องดีขับขึ้นช่องตะโกมาเต็มลำสบายมาก
สตาร์ทง่ายอะไรง่ายหมดเลยเนาะ
สตาร์ทง่ายอยู่เขาหัวครั้งเดียวสตาร์ทติดเลยไม่ได้เปิดฝากระโปรง
นี่ตำหนิก็
ไม่ได้เอากุญแจมา
กระจกร้าวนิดนึงเนาะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดเดียว เอามาเปิดเครื่องโครงเพลาไหมเพลาเป็นเพลาอะไร
ข้างใน ไปเพลาเดิม
ใหญ่นะ
เพลาเดิมเพลาเดิมแต่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอ
ใส่กระทะป่ะ
กระทะพาลงไป เบอร์ตัวขยะเลย เครื่องดีคันนี้
นี่ ครับ
อันนี้ผมมัดไว้ กลัวมันกระโดดเพราะมันขับไกล มัดไว้พวงมาลัย power คอมเอทำงานปกติไดชาร์จ
คือ โอ้สบายเลยเนาะ
สบายเลยคันนี้วิ่งดีวิ่งดี
อ่ะไปดูโครงกันหน่อย
นิสสันฟรอนเทีย
ข้างหน้าก็ เสียงกลางอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้อยู่นะ6ใบ
ใช่ตรงกลางด้านหน้าเบสอยู่ตรงนี้
6 ใบได้อยู่เนาะพี่เนาะได้นะถ้าไม่ใหญ่
ก็ ถ้าใบไม่ใหญ่6ใบได้
โอ้อันนี้
ห้องเก็บสัมภาระอันนี้บันไดขึ้นไปชั้นบน
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ข้างหลังใส่เครื่องปั่นไฟ
อันนี้ช่องเครื่องปั่นไฟ
ใช่
แล้วก็ด้านหลังไม่หมุนนะตัวนี้ โอ้ข้างหลังได้เยอะนะ เนาะโอ้เสริมแหนบเลยเดี๋ยวพี่
เนบน่าจะข้างละ10กว่ามั้ง ยางดี4เส้นเลย
อันนี้แข็งโป๊กเลยนะแข็งเลยนะนี่
ยางใหม่ แข็งแข็ง
เนี่ยครับผม โอ้เผลอๆนี่ได้8นะหลังอ่ะถ้าว่าเสียงกลางน้อยอ่ะ เอามาสวยๆ เอกสารรถยังไง
เล่มมีเล่มอย่างเดียวภาษีขาดเกิน
ก็คือเจ้าของรถโดยตรง
ครับ ก็มีเล่มคุ้มให้นะครับคันนี้ภาษีขาดเกินก็ 58,000 บาท รถพร้อมโครง
58,000โอ้โครงก็คุ้มแล้วนะ
58,000 บาท ใช่โครงแข็งแรงมากโครงดีมากคันนี้
นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไรนะเพราะว่าถ้าเอาไปเฮนะเพราะว่าเนี่ยครับ
ข้างในสวยข้างในดี
ก็ได้เลยนะเอเย็นด้วยเนาะสบาย เล่มมี
พวงมาลัย power
นี่แล้วดูคาน
เบรกดีมากเบรกดีมากคันนี้
โอ้คานหน้านี่แข็งเลยนะ
คัสซีรู้สึกไม่ผุเลยนะผมก้มดูหมดละ
เอา ก็50,000เท่าไหร่นะ
58,000 บาท
8,000 บาทรับเองนะครับผม
แต่ไม่ได้ล้างห้องเครื่องคือเอาไว้ให้ดูเลยว่ามันมาแบบนี้ไม่เยิ้ม
นี่ฮะ นี่เอา
หม้อลมเพิ่งเปลี่ยน
ก็เบรกเบิกอะไรดีหมดสตาร์ท
ใช่
ก็น่าจะเก็บไม่ยากนะถ้าจะเก็บเนาะเพราะว่า
คัสซีสวยเลยคันนี้คัสซีสวย ทำสีใหม่สวยเลย
ด้านข้างอะไรเขาเก็บให้หมดแล้วครับนี่
ใช่ทำสี
58,000พี่น้องมายกไปเลย
58,000 บาทขับตราดได้เลยขับทางไกลได้สบาย
อยู่ที่สุรินทร์กันนะ โอเค
คันนี้
คันใหญ่ก็1.4 ล้าน
1.4 ล้านเพิ่งไปแห่กลับมานี่ดูรอยล้อเพิ่งแห่กลับมาเมื่อกี้นี่
พร้อมเหตุ นี่ครับ ใครมีเงิน1.4 ล้านดีกว่าไว้ในธนาคารครับเอาไปเลยครับได้ดอกเยอะกว่า หรือขายได้เยอะกว่านะ
โอ้โห สุดยอดเลยเอาง่ายๆเลยครับ
เนาะ 1.4 ล้าน 1 ปีนี่ได้ไม่พอถึง2,000ถึงไหม
1 ล้านได้2,000 บาทผมฝากมาหลายปีก็
ได้ 2,000บาท อันนี้เฮ โอ้โห
แห่งานเดียวก็เหลือ 5,000อะอย่างต่ำ
ไม่ต้องทำอะไรครับแค่ไป
เฮซาวเฮสดได้เลยเยอะอยู่
จดแค่ ลิขสิทธิ์ก็10,000 กว่าบาทเอง
ลิขสิทธิ์
ไม่แพง
เพิ่งจดนี่เพิ่งจ่ายไป12,000 เมื่อเดือนนี้เอง
แค่นี้เองครับแล้วก็แห่เลย
1 ปี
แห่ได้เลย วงก็ไม่จำเป็น หาดึงเอาก็ได้แล้วก็มือซาวก็จ้างใครก็ได้มือซาวเยอะแยะรับจ้าง
ใช่ ไม่จำเป็นอะแค่มีตังค์ซื้ออะใช่รับเงินอย่างเดียว
รับเงินอย่างเดียว นะฮะงานเดียวก็ได้ดอกเยอะกว่า
ใช่
ฝากธนาคาร
ออกพรรษานี้ผมว่าแห่ไป5 งาน6 งานแล้วมั้ง
โอ้เนี่ย
ไม่กี่วันนี้แห่ไป6 งาน
ถ้าฤดูกาลหนึ่งนี่แตะแสน
30 30,000เงินเหลือในกระเป๋า 3,000
อ่ะโอเคขอบคุณด้วย
ที่เหลือ